ชาวราศีกันย์นะฮะกับดวงชึ่งครึ่งเดือนแรกของมิถุนายนนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะมาฟังครับเอาเรื่องเงินเรื่องแรกครับจุดเด่นเรื่องเงินนะฮะในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับมันมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินในมุมของใครที่ทำงานพิเศษใครที่รอคอยงานนะฮะบางทีเป็นจ็อบพิเศษก็ได้นะบางทีอาจจะยังไม่ใช่แบบงานหลักนะครับหรือบางท่านอาจจะเป็นข่าวเกี่ยวกับงานหรือว่าสิ่งที่เรารอคอยก็ได้นะครับเรียกว่าเริ่มที่จะมีข่าวเกี่ยวกับงานบางคนนะครับงานช่วงนี้ถูกเบรกงานช่วงนี้อาจจะถูก ล็อกอยู่ไม่ให้ทำอะไรหรือว่าทำอะไรได้แบบ ไม่เต็มที่นะฮะดังนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีงานหรือว่าการปลดล็อกทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับดังนั้นมันจะค่อยๆเริ่มไต่ step ดีขึ้นมันยังไม่ใช่แบบเหมือนขึ้นบันไดเนาะมันไม่ได้ขึ้นทีละ3 9 5 9มันยังขึ้นทีละขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3อยู่นะครับแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าลงบันไดเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ชีวิตเรื่องของการงานนะครับเริ่มขยับเริ่มมีข่าวต่างๆถ้าใครที่เบรกงานอยู่ก็จะมีการเริ่มที่จะได้ทำนะครับหรือจะเป็นจ็อบพิเศษก็ได้ถ้าใครที่ทำงานทั่วไปอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเรื่องของเงินทองแล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรนะครับในช่วงนี้มุมดาวต้องระมัดระวังเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าอาจจะฝนฟ้านะครับเริ่มจะมีปัญหานะฮะบางคน เรื่องของการขนส่งจะมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานบริการนะครับในช่วงนี้จะเริ่มมีงานบางอย่างเข้ามาหรือว่ายังไม่เต็มที่แหละแต่ว่าอย่างน้อยมีสัญญาณดีๆเข้ามาเริ่มบ้างแล้วนะฮะแล้วก็ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายนะในช่วงนี้มุมดาวช่วงนี้จะพูดเก่งมากเลยแล้วก็พูดสามารถ บางคนเรียกพูดหลอกล่อลูกค้าได้ดีนะฮะแต่ผมมองว่าสามารถที่เขาเรียกมีวาทศิลป์ในการพูดคุยแล้วก็โน้มน้าวใจลูกค้าได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าช่วงนี้เริ่มที่จะฟื้นตัวบ้างนะแต่ยังไม่ใช่แบบขึ้นปี๊ดนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนนะแต่ว่าบางคนมันรีบร้อนนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีเงินหมุนนะครับถ้ามุมของการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินเรียกว่า ค่อยๆหมุนมาเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับบางคนอาจจะยังไม่ได้แบบเงินก้อนแต่ว่าเป็นเงิน ซอยย่อยๆเข้ามานะครับหรือเป็นเงินฟลุกๆเข้ามาหรือเป็นเงินที่มีคนมอบให้หรือว่าถึงดิวในการชำระเงินแล้วพอดีอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้มาเป็นระยะระยะระยะเป็นก้อนๆพวกนี้มากกว่าที่ จะมาเป็นก้อนใหญ่แน่ฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่เริ่มฟื้นตัวอยู่บ้างแต่ว่ามันยังเป็นเรียกว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับยังมีคนเลื่อนนัดผิดนัดเลื่อนชำระเงินอยู่บ้างแต่ว่า ยังดีที่ สุดท้ายมันก็จะได้สิ่งนั้นมานะครับอย่างที่ผมบอกว่าอุปสรรคมันก็ยังมีเนาะแต่ว่าท้ายที่สุดมันจะได้มาเราก็มองว่าเป้าหมายตอนจบหรือว่าเราก็มองว่าอาจจะเหนื่อยๆในการหมุนเงินโยกย้ายนะครับโยกย้าย ใส่เงินนิดนึงแต่ก็มีดวงที่จะได้เงินบางส่วนเข้ามานั่นเองฮะแล้วก็ในช่วงนี้ระยะนี้สิ่งที่ทำได้นะครับคือเรื่องของ การติดต่อ เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าหัวหน้าเก่าหรือว่าคนที่เคยทำงานร่วมด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ขยันเต็มที่นิดนึงนะเสมือนว่าใครทำงานอยู่นะมีกล้อง CCTV หรือว่ากล้องวงจรปิดแอบดูเราอยู่ประมาณนี้นะยกตัวอย่างครับฉะนั้น เราทำอะไรนี่แป๊บเดียวคนรู้ละนะฮะหัวหน้ารู้ละเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณขยันแป๊บเดียวหัวหน้ารู้ละคุณไปทำอะไรที่แบบขี้เกียจหรือทำอะไรผิดพลาดนะหัวหน้าแป๊บเดียวรู้ละเพราะฉะนั้นช่วงนี้ปิดความลับใครไม่ค่อยได้ฉะนั้นเราก็ทำอะไรให้มันเต็มที่แล้วทำอะไรที่มันถูกต้องนะครับมันก็จะมีผลเป็นบวกกับเราในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับความรักในระยะนี้คนโสดต้องเข้าใจนิดนึงว่า คนราศีกันย์เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกนะไม่ใช่ว่าคนใจง่ายนะผมว่าราศีกันย์นี่เป็นหนึ่งในราศีที่ยากในการที่จะพิชิตกายใจเขานะครับคือถ้าเขาไม่แบบมั่นใจหรือเขาไม่แบบรักหรือว่าไม่เขาผูกพันแบบระดับหนึ่งจริงๆนะฮะเขาจะไม่เชื่อใจเขาจะไม่แบบยอมใครง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นคนราศีกันย์เป็นคนที่ รักเดียวใจเดียวแล้วก็ค่อนข้างจะ วิเคราะห์เยอะกว่าจะไว้ใจใครนะครับฉะนั้นคนราศีกันย์ในช่วงนี้ความรักก็จะยากนิดนึงใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับหรือว่าใครที่สมมติโสดอยู่นะใครที่จะพิชิตใจยากมากตอนนี้ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนน้ำซึมบ่อทรายน้ำหยดทีละนิดทีละหน่อยค่อยสะสมเป็นถังนั่นแหละคือความรักของคนราศีกันย์นะฮะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและประการต่อมาคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับในระยะนี้พื้นดวงมีดวงที่ จะเรียกว่า ความรักเริ่มดีขึ้นใครที่ทะเลาะกันอยู่ก็จะมีเหตุให้ใกล้ชิดกันได้ง่ายขึ้นหรือมีเหตุไปไหนมาไหนด้วยกันได้ง่ายขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือแฟนป่วยไม่สบายหรือมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงานมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองแล้วก็ ระยะนี้เขาอาจจะกำลังคิดจะหารายได้พิเศษคิดจะขยับขยายนะครับวงจรการทำงานแล้วก็การเงินเขานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันดีที่สุดช่วงนี้เป็นช่วงของการให้กำลังใจกันนะอย่า พูดหรืออย่าทำอะไรที่มันทำให้แบบ ท้อใจกันเนาะแล้วก็คนที่มีลูกครับในช่วงนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องลูกนะครับใครที่มีลูกมี ค่าใช้จ่ายด้วยนะไม่ใช่แค่มีความสุขอย่างเดียวนะมีค่าใช้จ่ายช่วงนี้เยอะมากเลยบางทีอาจจะเป็นเรื่อง ต่างๆนานาแหละบางคนอาจจะเป็นค่าบ้านนะฮะหรือว่าค่าใช้จ่ายลูกค่าเรียนค่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าข้อดีคือเขาอาจจะมีข่าวดีๆหรือเขาทำอะไรหรือว่าอาจจะมีผลงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เราชื่นใจนะครับหรือว่าเขาอาจจะ ถ้าเป็นสมัยเรียนลูกก็จะสอบได้หรือว่าได้ที่เรียนที่โอเคนะครับหรือว่าถ้าทำงานอยู่ก็จะมีข่าวดีคือเรื่องงานนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีโอกาสจะได้อะไรฟลุกๆนะครับบางทีจะเป็นเงินเป็นทรัพย์สินเป็นคนบางคนบอกว่าไม่เอาคน แล้วก็เป็นเรื่องของกินก็มีนะฮะหรือว่ามีอะไรที่ดีๆเข้ามาได้บ้างในช่วงครึ่งเดือนนี้ก็ถือว่าเฮงในระดับหนึ่งถ้าสมมติว่ามีปัญหาหนักๆใหญ่ๆ จะมีทางแก้ทางออก จะมีคนมาช่วยหรือมีวิธีที่จะจัดการนะครับในปัญหาต่างๆเหล่านั้นก็ถือว่าเริ่มฟื้นตัวบ้างแล้วนะแล้วก็เรื่องของใครที่เรียนช่วงนี้นะครับมีมุมดาวของการเรียนงงงมึนมึนนะฮะจำไม่ค่อยได้นะฮะอ่านไปนิดนึงนะครับพอวางปุ๊บออกไปกินขนมกลับมาลืมอีกแล้วช่วงนี้ต้องมีสมาธิจริงๆนะหรือไม่อ่านก็ต้องอ่านไม่ต้องเยอะเกินนะครับอ่านสั้นๆมันจะได้จำได้ ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าไม่ค่อยมีสมาธิเนี่ยอ่านยาวๆมันยิ่งไปใหญ่เลยนะครับส่วนใครที่ป่วยไข้ไม่สบายในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของ1ร้อนใน2กรดไหลย้อน3น้ำหนักตัว4มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระวังเรื่องตับนะลองดูลองเสิร์ชหาข้อมูลนะฮะบำรุงตับหรือว่าอะไรควรทานไม่ควรทานนะแล้วก็ เรื่องต่อมาครับเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับเลขมงคลนะครับมีดังนี้มี3612ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข9นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีสีฟ้าสีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็สีชมพูครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำนะครับวันที่ดีครับมีวัน พุธนะครับวันพฤหัสแล้วก็วันจันทร์นะครับ วันติดขัดคือวันอังคารนะครับแล้วก็ทำบุญช่วงนี้มีโอกาสทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับเด็กทำบุญกับเขาเรียกว่าคนสูงอายุแล้วก็คนพิการนะครับดีเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะช่วงนี้อะไรก็ตามอาจจะมีอะไรติดติดขัดขัดการเดินทางหรือเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถอะไรบ้างท้ายที่สุดสุดท้ายคือมีปัญหาอะไรก็ตามที่มีคนแก้เรียกว่าเป็นช่วงของ อะไรที่ไม่คาดคิดอะไรที่จะเรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ได้นะความอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ อะไรที่เฮงๆปุบปับฉับพลันหรือว่าอะไรที่คาดไม่ถึงในด้านดีจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แหละนะครับวันนี้ลาไปก่อนช่วงนี้มีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอนะสวัสดีครับ